ท่านนายอำเภอครับ เมื่อ
ครับ
ชาวบ้านจะมาขออนุญาตไปต่างจังหวัดเนี่ย ต้องทำไงบ้างฮะอันดับแรก
ครับ เมื่อพี่น้องประชาชนที่มีเหตุผลความจำเป็นเร่งด่วนต้องเดินทางออกนอกเขตจังหวัดสมุทรปราการมาที่อำเภอนะครับ ท่านก็จะมาถามไถ่นะครับมาสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนว่าต้องไปตรงไหนอย่างไรทางอำเภอนะครับได้จัดเตรียมเต็นท์บริการพี่น้องประชาชนมา1อาทิตย์กว่าๆแล้วเพื่อที่จะรองรับให้บริการพี่น้องประชาชนที่มีเหตุผลความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆเมื่อทุกๆคนมาถึงแล้วนะครับจะมาถามไถ่ดูว่าเอกสารตัวเองครบถ้วนไหมนะครับแบบฟอร์มที่เป็นแบบฟอร์มกลางของทางภาครัฐทางอำเภอเตรียมไว้ให้กับพี่น้องทุกคนนะครับท่านไหนไม่มีแบบฟอร์มมาอำเภอจะไม่ผลักภาระหรือเพิ่มภาระให้ชาวบ้านต้องชะลอต้องช้าอีกนะครับก็คือมาเขียนกันได้ที่นี่เตรียมไว้ให้แล้วสารเบื้องต้นว่าคุณ
คือ เบื้องต้นจะต้องมีอะไรบ้างฮะ
หนึ่งนะครับเป็นแบบฟอร์มของทางราชการนะครับ
ฮะ
ที่ออกแบบมาเป็นแบบกลางทุกจังหวัดทั่วประเทศใช้เหมือนกันหมด
ครับ
สำเนาบัตรประชาชนและบัตรตัวจริงของผู้ร้องขอ
ครับ
นะครับรายชื่อของผู้ติดตามที่จะนั่งไปในรถคันนั้นกับท่านด้วย
ชื่อคนที่จะไปด้วย
ใช่ครับนะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนของรถคันที่ท่านใช้เดินทาง
ฮะ อ๋อต้องเอาสำเนาทะเบียนรถมาด้วยใช่ไหมฮะรถคันที่จะเดินทาง
ใช่ครับ และสุดท้ายครับสำคัญที่สุดคือเอกสารหลักฐานที่จะประกอบการพิจารณาให้นายอำเภอพิจารณาว่าท่านจำเป็นเร่งด่วนจริงๆ สำคัญขนาดไหนทำไมท่านถึงต้องเดินทางไปในครั้งนี้ทำไมท่านถึงชะลอเลื่อนออกไปก่อนไม่ได้เมื่อตรวจสอบเอกสารครบถ้วน หมดแล้วนะครับ
ครับ
ท่านก็จะเดินมานะครับ
ฮะ
อำเภอพยายามที่จะนะครับพยายามที่จะ ให้พี่น้องประชาชนอยู่ห่างๆให้มากที่สุด
อ๋อฮะ
นะครับเพื่อลดความแออัด
ครับ
นะครับและพยายามให้อยู่ในที่โล่งเมื่อพี่น้องเอกสารครบถ้วนแล้วนะครับท่านก็จะเดินมานะครับหาเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งท่านก็คือท่านนี้
อ๋อฮะ ครับ อ๋อครับ
เพื่อที่จะเตรียมนะครับเพื่อที่จะเตรียมว่า เอกสารครบพร้อมรับบัตรคิวนะครับพร้อมรับบัตรคิวแล้วก็เดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่แต่ก่อนที่ท่านจะเดินเข้าไปหาท่านจะผ่านด่านอันนี้ครับ
ฮะอันนี้อ่านทำอะไรฮะ
คือ จุดวัดอุณหภูมินะครับเมื่อสักครู่นี้เองมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งกับผมขออนุญาตที่จะไม่อนุญาตให้ท่านได้เดินทางผ่านเข้ามาตรงนี้
อ๋อ ครับ
เพราะเขาวัดอุณหภูมิแล้ว37 กว่าๆนะครับและมาทั้งสองท่านอุณหภูมิสูงทั้งสองท่าน
อ่าฮะ ครับ
ผมเลยนำเรียนด้วยความเคารพว่าขอให้ท่านได้กลับไปตรวจร่างกายก่อนที่จะเดินทางมายื่นคำขอที่นี่นะครับแล้วเอาใบรับรองแพทย์ว่าท่านไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยมายื่นอีกครั้งหนึ่งด้วยความเคารพกับสุภาพสตรีท่านนั้นนะครับเมื่อท่านตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกายแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเชิญท่านมาจุดรับบริการจุดที่ 2 จุดนี้จะเป็นการตรวจเช็คเอกสารสุดท้ายนะครับพร้อมที่จะส่งเข้าไปให้ปลัดอำเภอซึ่งได้รับมอบหมายสามารถลงนามรักษาราชการแทนนายอำเภอเนี่ยพร้อมการพิจารณารับบัตรคิวเรียบเรียงเอกสารนะครับแล้วก็ส่งเข้าไปนั่ง
ครับ ส่วนนี้ทำอะไรฮะท่านอำเภอครับ
นะครับส่งเข้าไปนั่งอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับมีบางท่านที่เมื่อเข้าไปแล้วในทะเบียนถามไถ่แล้วอะไรแล้วมีบางท่านที่กลับ ใจ
เข้ามา
ถูกปลัดอำเภอถูกนายอำเภอเนี่ยทักนะครับว่าเลื่อนไปก่อนหน้าชะลอก่อนได้ไหมนะครับพอที่จะเลื่อนขยับไปได้ไหมมันจำเป็นจริงๆเหรอมีบางท่านที่กรุณากลับบ้าน การเดินทางกลับตัดสินใจชะลอการเดินทางของท่านครั้งนี้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐบาล ของข้อกำหนดนะครับคือ ต้องการลด motivation ลดการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวของคนในสังคมทั้งประเทศ
ครับ
เพราะถ้าทุกคนบอกว่าตัวเองจำเป็นเร่งด่วนสำคัญทุกคนแล้วออกเดินทางมาแบบนี้มันจะไปลดโอกาสการแพร่กระจายของเชื้อได้อย่างไรด้วยความเคารพผมถึงได้นำเรียนขอร้องชาวบ้านทุกคนแบบนี้นะครับสุดท้ายผมขอนำเรียนสถิติ ใน1อาทิตย์ที่ผ่านมาตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้เปิดนะครับเพื่อรับบริการพี่น้องประชาชนที่มีความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆเพื่อที่จะลดโอกาสของการติดเชื้อลงให้มายื่นคำขอในการเดินทางออกรวมถึงบุคคลที่เดินทางมาจาก5จังหวัดเดินทางมาจากมหาชัยชลบุรีระยองจันทร์ตราด รัฐบาลบอกแล้วว่าเมื่อท่านเดินทางมาจาก5จังหวัดนี้ท่านไปที่ใดท่านมีหน้าที่ต้องแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือในอำเภอที่เป็นจุดหมายปลายทางของท่าน ที่นี่ก็จะเป็นจุดที่รับแจ้งตามข้อกำหนดฉบับที่17นั้นด้วยใน1สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ท่านผู้การจังหวัดได้รับบริการชาวบ้านแบบนี้สถิติคือเฉลี่ยวันละประมาณ220คนเฉพาะอำเภอเมืองเมื่อเทียบกับฐาน ทะเบียนราษฎรของพี่น้องประชาชน 550,000 คนในฐานทะเบียนราษฎร 220 คนคิดเป็นประมาณ 0.05% ซึ่งน้อยมากสำหรับคนที่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนที่เดินทางออกนอกเขตจังหวัด ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับต้องขอวิงวอนขอร้องกันอีกครั้งว่าหากท่านจำเป็นจริงๆเชิญครับ หากท่านไม่จำเป็นจริงๆอยากให้ท่านได้ฉุกคิดอีกครั้งหนึ่งว่ามันจำเป็นจริงไหมนะครับยินดีมากๆนะครับที่จะรับคำร้องขอครับ
คนที่นั่งเนี่ยมาขออนุญาตเนี่ยอำเภอไม่ได้อนุญาตหมดเกือบทุกคน
ใช่ครับ
มีที่ไม่อนุญาตก็มี
มีครับที่ไม่อนุญาตหมายความว่าจะพิจารณาเป็นรายๆไป นะครับให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐบาล ที่แจ้งกับพี่น้องประชาชนทุกคนว่าคนที่มาร้องขอนั้นเนี่ยมีความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆถ้าไม่ไปแล้วจะเกิดความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินเสียหายต่อธุรกิจเป็นอย่างสูงมันเลื่อนไม่ได้จริงๆเสียหายอย่างมาก ปลัดอำเภอท่านนั้นท่านนี้ก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับตัวอย่างของความจำเป็นเร่งด่วนนะครับท่านนัดคุณหมอ ในห้วง3 เดือน 4 เดือนพบกันครั้งหนึ่งไปตรวจ เพื่อ พบตรวจรักษารับยา ถ้าท่านไม่ไปในครั้งนี้ซึ่งเป็นการนัด 3-4 เดือนของท่านเนี่ย ท่านอาจจะต้องไปอีก4 เดือนข้างหน้าซึ่งกลายเป็น8 เดือนที่ท่านไม่ได้พบหมอเลยนี่คือความจำเป็นเร่งด่วน นะครับอาจจะเสียหายเป็นอันตรายแก่ชีวิตของท่านได้ 2 ตัวอย่างเช่นหมายที่ศาลท่านนัดท่านและศาลท่านไม่ได้เลื่อนนัดอย่างนี้ท่านต้องไป นะครับเรื่องที่เป็นคดีความเรื่องที่หน่วยราชการนัดท่านแล้วไม่ได้เลื่อนถ้าท่านไม่ได้ไปมันจะเสียหายหลายฝ่ายท่านต้องไปตัวอย่างเช่นนะครับหรือ เอกชนที่เป็นบริษัทห้างร้านบริษัทคู่ค้ากับท่านทำสัญญากันไว้เป็นวงรอบรายเดือนรายปีเอาไว้ว่าท่านต้องส่งสินค้านะครับหากไม่ส่งเวลานั้นเวลานี้จริงๆจะเสียหายในวงกว้างในระดับที่เป็นคิดเป็นจำนวนเงินแล้วมากมายมหาศาลมันจำเป็นจริงๆที่ต้องไปหรือบางเรื่องนะครับบางเรื่องคือการขนส่งยานะครับขนส่งเวชภัณฑ์นะครับขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งมันเป็นของสด ถ้าท่านไม่ส่งในเวลานั้นเวลานี้เนี่ยมันจะเสียหายนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่มันเป็นความจำเป็นเร่งด่วนนะครับถามความจำเป็นเร่งด่วนอีกครั้งครับเหตุของท่านคือ
ผมติดต่อกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่เพื่อจะ ขอสัญชาติให้ภรรยา ก็ต้องไปที่ที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรีเพื่อ
อ่า
ออกเอกสารรับรองบางอย่างสำคัญ เพื่อที่จะ submit ให้ทางบชนให้ทันตามกำหนด
ซึ่งได้มีการประสานงานทางโทรศัพท์คุยกันแล้วว่ามันเลื่อนไม่ได้จริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ มันมี deadline
อย่างเงี้ย นะครับเป็นเรื่องของการติดต่อราชการที่
ต่อราชการ
อ่าฮะ
มันนัดหมายกันไว้หลายฝ่ายแล้ว
ครับ ครับ
และมันมีเรื่องที่ต้องดำเนินการต่อหลังจากที่ท่านไปในวันนี้ถ้าไม่ไปในวันนี้มันจะขยับเลื่อนกันไปหมด
ครับ
แล้วมันเสียหายอย่างนี้เป็นต้นท่านก็อ้างเหตุผลความจำเป็นของท่าน